สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับมาชมการแข่งขันฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีกสองนะครับที่สนามแม่กวงสเตเดียมจังหวัดลำพูนครับลำพูนวอริเออร์ทีมอันดับที่สามครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ เอาครับเกมที่สนามแม่กวงสเตเดียมนะครับลำพูนวอริเออร์กับเชียงใหม่ เอฟ ซี นี่เริ่มขึ้นแล้วนะครับคุณวิทยาเจือจันทร์ครับผู้ตัดสินในเกมนี้เป่าเกมเริ่มแล้วนะครับเจ้าบ้านลำพูนครับชุดสีขาวครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทีมเยือนเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับชุดสีน้ำเงินครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับสุภศักดิ์เปิดมาลูกนี้เหมือนเดิมครับลูกนี้แล้วเดินจ่อๆแล้วโหม่งเป็นประตูขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้ประตูขึ้นนำจากลูกโหม่งของเวลโกฟิลิปโปวิชนะครับ เวลน่าจะเป็นเวลโกฟิลิปโปวิชนะครับนี่ครับ
อ๋อ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเนี่ยครับเปิดมาเหมือนก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ลูกเตะมุมเปิดมาเป็นเหมือนจะเป็นลูกสูตรเลยครับแล้วบอลตกพื้นแบบนี้ไม่มีใครประกบเลยครับ
ผ่านมาถึงนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เราจ่ายได้สวยเลยลูกนี้นะมองละวินแล้วอนันต์เปิดกลับมายิงลูกนี้โอ้ตีเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทียี่สิบสองครับอนันต์ยอดสังวานครับโอ้โหตัวที่เด็ดเลยครับดาวรุ่งพุ่งแรงครับคนนี้ต่อบอลได้สวยมากครับลูกนี้ไหลมาทะลุช่องครับ นี่ยิงลอดขาผู้รักษาประตูเลยครับแล้วก็ลอด แนวรับของวัชรินทร์พยายามที่จะสไลด์ขวางไว้ด้วยครับแต่ว่าก็ไม่โดนบอลครับโอ้โหนี่มีความเร็วแล้วยิงสวนไปเลยครับ โอ้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทียี่สิบแปดครับ
อยู่ในกลุ่มที่ ลุ้นครับอ้าวมาลุ้นจังหวะนี้ก่อนแล้วก็เชียงใหม่โอ้โหจะได้ไหมครับดานิโลซ้ำจังหวะนี้ไม่เข้ามือ
เนี่ย เกือบได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งนะครับลูกเปิดมาของกาบาเยฟครับ เนี่ยพลิก ได้ดีเลยครับเนี่ยครับเบียดเอาชนะไปได้ครับลูกนี้ แล้วตัดมานี่ได้ยิงครับลำพูน แต่ว่าผู้รักษาประตูครับจตุรงค์สมกรนี่ปัดไม่ได้ครับโอ้โห
ดูจังหวะ ตอบโต้ขึ้นมาของลำพูนลูกนี้ครับมา โซเรส ทาเลสครูซ
สมยศจ่ายมาดานิโลเบิ้ลมาลูกนี้ทำได้สวยเลยครับสารัตสารัตเปิดมาแล้วบอลมาถึงกาบาเยฟยิงลูกนี้บอลโด่งข้ามคานออกไปครับ
จับขวาแล้วพลิกยิงซ้ายครับเนี่ยเปิดเข้ามาข้างในคนเดียวหนึ่งหนึ่งได้จับด้วยนะครับยิงซ้ายของเขานี่กลายว่า แหมยิงแรงไปนิดนึงครับ
ของกาบาเยฟนี่ไม่ได้ครับแล้วบอลโต้กลับมาของลำพูนครับอาทิตย์ด้านซ้ายไม่จ่ายครับยิงเองครับโอ้โหบอลออกข้างไปนิดเดียวครับ
จังหวะแรกก็เลยลุ้นยิงเลยนะครับ
อาทิตย์ปั่นลูกนี้จะปั่นแบบเสาแรกเลยครับแต่ว่าลูกนี้จะตุลง
เพราะจังหวะแรกนี่ยิงเสาสองมาจังหวะนี้เสาแรกครับแหมมีหลอกเสาครับ
ธงชัยเปลี่ยนยาวดูเลยครับไปด้านขวาแล้วทาเลสเกี่ยวไม่ถึงครับแต่ว่ายังมีตัวเติมอยู่ครับ มองมองแล้ววินเปิดมาให้อาทิตย์สุนทรพิษยิงลูกนี้ด้วยเท้าขวาครับโอ้โหตรงตาข่ายครับสองประตูต่อหนึ่งครับลำพูนวอริเออร์ขึ้นนำนาทีห้าสิบเอ็ดจากอาทิตย์สุนทรพิษครับ
ตูมเดียวเข้าไปเลยครับมาดูครับจังหวะขึ้นบอลลูกนี้ไม่ถึงเกี่ยวไม่ติดก่อนครับทางทาเลส แต่มองมองแล้ววิน เห็นอาทิตย์เติมขึ้นมาเปิดตบกลับเข้าไปแล้วก็ยิงจังหวะแรกเลยนะครับวิ่งเข้ามายิงด้วยขวาแปเน้นๆเล่นทางนะครับเอาไม่ทันเลยครับ แต่ตรงสมากรเข้าเสียบมุมซ้ายมือครับ แหมข้างไม่ถนัดของอาทิตย์ด้วยครับ นี่ก็ขึ้นนำจนได้ครับลำพูนวอริเออร์
อาทิตย์อาทิตย์พาบอลขึ้นมาอาทิตย์มาในกรอบเขตโทษแล้วยังไงครับอาทิตย์โดนลุมสองอาทิตย์จิ้มมาแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ มองมองแล้ววินทำประตูได้ครับโอ้โห
มาดูอาทิตย์สุนทรพิกพยายามจะเรียกว่า ลากหลบกองหลังครับดึงไว้สามเลยนะครับเปิดมาเสาสองก็ไม่มีใครแล้ว มองมองรวินนี่ชาร์จคนเดียวขอให้โดนเท่านั้นครับตรงแน่นอน
นี่ครับถวายผ่านมาให้บ้างนะครับเพราะก่อนหน้านี้นี่มองมองแล้ววินนี้ก็จ่ายมาให้อาทิตย์สุนทรพิษได้ยิงนะครับบอลยังได้อยู่ครับสารัตไหลสั้นๆมาเสียเสียต่อบอลมาได้สวยแล้วลูกนี้ไหลมาเลยมาหมดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ลงมาปุ๊บทำประตูได้เลยครับอมรเทพเมืองดีครับโอ้โหสัมผัสแรกของเขาครับดูอีกครั้งนะครับดูไหลบอลมาทำได้ดีครับ สุชานนท์ครับไหลมาลูกนี้แล้วเติมเกมมาได้สวยครับเข้าฮอตได้ดีตรงนั้นไม่มีใครตามประกบเลยครับแปรเน้นๆเลยครับอมรเทพเมืองดีโอ้สัมผัสแรกของเขาทำประตูได้ครับเวลโก้พาบอลขึ้นไปเองเวลโก้ใช้ความแข็งแกร่งครับพามาแล้วโอ้โหโยกลงไปหมดเลยครับมาในกรอบเขตโทษเวลโก้ไหลมาแล้วลูกนี้มงข้ามคานออกไป
เลี้ยงอย่างกับกองหน้าครับเป็นกองหลังตัวสุดท้ายนะครับแต่ว่าจังหวะนี้นี่ลากมาคนเดียวเปิดเข้าไปให้เพื่อนตรงด้วยนะครับ
เวลโก้ต่อบอลกันเซยะเซยะมาที่เวลโก้เวลโก้เบิร์นชิงมาแล้วมาเซยะยิงลูกนี้โอ้โหบอลผ่านหน้าประตูออกไปครับพลาดโอกาสตีเสมอครับ
โอ้โหนี่ร่วงกันทั้งทีมเลยครับแผงหน้า
เราดูการต่อบอลมาครับของเชียงใหม่ เอฟซี โอ้โหลูกยิง โอ้โหเซยะลูกนี้ผ่านเสาไปนิดเดียวครับ อือแล้วผู้ตัดสินครับ คุณวิทยาเจียจันครับเป่าจบเกมการแข่งขันไปเลยครับลำพูนวอริเออร์ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชียงใหม่ เอฟซี ไปได้ครับสามประตูต่อสองนะครับในศึกน้ำปิงดาร์บี้แมตช์ครับ